灯火辉煌的街头。
ถึงแม้ว่าจะยังมีสัญชาติฮ่องกงตามนิตินัย แต่ตัวกับหัวใจนี่เป็นคนแผ่นดินใหญ่ไปนานแล้ว จะด้วยเพราะความจำเป็นทางธุรกิจหรือถูกเบรกเรื่องคดียาเสพติดของลูกชายก็ตามที แต่ก็ถือได้ว่าเขาได้ทรยศต่อแฟนหนังชาวฮ่องกงของตัวเองไปแล้วอย่างน่าผิดหวัง ทั้งๆที่ในอดีตเฉินหลงถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงการบันเทิงฮ่องกงที่ได้สร้างคุณูปการมากมายให้กับเพื่อนและพี่น้องร่วมวงการด้วยการสร้างหนังแอคชั่นเสี่ยงตายจนกลายเป็นลายเซ็นและเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้หนังแอคชั่นจากฮ่องกงยิ่งใหญ่เกรียงไกรกว่าใครในโลกในยุค เจ็ดสิบ ถึงยุค สองพัน และลีลาคิวบูสุดระห่ำของเขาและพี่น้องอย่างหงจินเป่ากับหยวนเปียวก็ทำให้หนังแอคชั่นกังฟูฮ่องกงไปโลดแล่นบนตลาดโลกได้อย่างมั่นคงมาหลายสิบปี คนในวงการบันเทิงฮ่องกงเคารพยกย่องในตัวเฉินหลงมากถึงกับพากันเรียกขานเขาว่าตายกอหรือพี่ใหญ่ซึ่งถ้าไม่นับถือกันจริงๆแล้วแล้วก็จะไม่มีใครเรียกใครด้วยคำนี้เด็ดขาด คนฮ่องกงเองก็ภูมิใจในตัวเฉินหลงเช่นกันในฐานะไอคอนของชาติไม่ต่างอะไรจากบรูซลีที่สร้างชื่อเสียงผ่านจอภาพยนตร์ให้คนทั้งโลกได้รู้จักและหลั่งไหลกันมาเที่ยวที่ฮ่องกง แต่สิ่งเหล่านั้นมันได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิงสายสัมพันธ์ของคนฮ่องกงกับพี่ใหญ่เส่งหลงมันได้ขาดสะบั้นไปแล้วเนื่องจากปัญหาทางด้านการเมือง อย่างที่รู้กันว่าฮ่องกงกับแผ่นดินใหญ่นั้นขัดแย้งกันมานานแล้วเนื่องจากความต่างกันในทุกๆด้านแบบสุดกู่ทั้งการเมืองการปกครองความเชื่อวัฒนธรรมการใช้ชีวิตและสิทธิเสรีภาพ ตลอดเวลาที่ผ่านมาคนฮ่องกงมองคนจีนเป็นแค่คนบ้านนอกที่ป่าเถื่อนล้าหลังจนมักมีคำเรียกเชิงดูถูกเวลาที่มีคนจีนมาฮ่องกงแล้วทำอะไรเดือด่าว่าไต่หลกยันหรือคนจากแผ่นดินใหญ่ ถ้าแยกออกมาเป็นเพศหญิงเพศชายไต่หลกใจคือชื่อเรียกที่สื่อถึงไอ้หนุ่มบ้านนอกส่วนไต่หลกมุ้ยก็หมายถึงสาวเฉมๆจากบ้านป่าหลังเขานั่นเอง แอดไม่ได้เหยียดเชื้อชาตินะแค่เล่าให้ฟังถึงความสัมพันธ์ในความเป็นจริงที่มีมาอย่างช้านานระหว่างคนฮ่องกงกับคนจีนที่ระหองระแหงกันมานานแล้ว ในขณะที่คนฮ่องกงบอกเสมอว่าตัวเองไม่ใช่คนจีน แต่คนจีนกลับมองว่าฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งของจีนเสมอมา และจะต้องเอาคืนมาอยู่ใต้การปกครองของแผ่นดินใหญ่ให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน จึงเป็นที่มาของการบิดพลิ้วคำสัญญาหนึ่งประเทศสองระบบ ที่จีนเคยให้คำมั่นสัญญาต่อคนฮ่องกงและประชาคมโลกว่าจะให้คนฮ่องกงปกครองตนเองอย่างเสรีไปอีก ห้าสิบ ปี หลังจากที่คืนเกาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งจะสิ้นสุดคำสัญญานั้นในปี สองพันสี่สิบเจ็ด เมื่อแผ่นดินใหญ่ฉีกคำสัญญาทั้งๆที่ยังเหลือระยะเวลาตามคำสัญญาถึง ยี่สิบเจ็ด ปีนำมาซึ่งการต่อต้านของคนฮ่องกงหลายล้านคน โดยมีจุดมุ่งหมายไปไกลถึงขั้นจะแยกตัวเป็นอิสระจากจีนเลยทีเดียว แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเฉินหลงยังไง เกี่ยวสิครับ ในฐานะสัญลักษณ์ของแผ่นดินและเป็นพี่ใหญ่ที่มีบารมีของคนฮ่องกง พวกเขาก็หวังว่าต่ายกอของพวกเขาจะใช้ชื่อเสียงและความเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั้นช่วยปกป้องและป่าวประกาศถึงการต่อสู้ให้คนทั้งโลกได้รับรู้ เพราะความเป็นเฉินหลงพูดอะไรย่อมเสียงดังและทรงพลังกว่า แต่เฉินหลงกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม นอกจากจะไม่ช่วยคนฮ่องกงแล้ว กลับเลือกไปยืนเคียงข้างรัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์ด้วยการแสดงความคิดเห็นที่เข้าข้างจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งเป็นการยืนอยู่ในฝั่งตรงกันข้ามกับคนฮ่องกง และพวกเขาคิดว่านี่คือการทรยศต่อแผ่นดินฮ่องกงนั่นเอง ที่จริงแล้วหลังจากที่จีนเปิดประเทศและเริ่มมีขนาดของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ใหญ่แบบก้าวกระโดด เฉินหลงก็เริ่มถอยห่างจากวงการหนังฮ่องกง แต่ไปมุ่งเน้นที่ตลาดจีนซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ากันมากถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน มันย่อมหอมหวนเย้ายวนใจกว่าจำนวนประชากร เจ็ด ล้านคนของฮ่องกง เราจึงจะเห็นว่าหนังช่วงหลังๆของเฉินหลงมักจะใช้ location ถ่ายทำในเมืองจีน ใช้ภาษาจีน และใช้ธีมเรื่องที่เกี่ยวกับจีนแผ่นดินใหญ่ แทบไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับฮ่องกงเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังวิ่งสู้ฟัด สองศูนย์หนึ่งสาม หรือกังฟูโยคะ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นหนังที่ใช้ภาษาจีนกลาง โดยหนังฮ่องกงที่ใช้ภาษากวางตุ้งเรื่องสุดท้ายของเขาต้องย้อนไปถึงปี สองพันหก กับหนังร็อบบี้ฮูดหรือวิ่งกระเตงฟัด ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฮ่องกง ถ่ายทำในฮ่องกง และใช้ภาษากวางตุ้งเป็นหลัก หลังจากนั้นมา เท่าที่แอดจำได้ ไม่เคยมีหนังเรื่องไหนของเฉินหลงถ่ายทำในฮ่องกงอีก แต่จะกลายเป็นหนังเฉินหลงสัญชาติจีน ถ่ายทำในจีน ใช้ภาษาจีนกลาง ไม่มีความเป็นวัฒนธรรมของฮ่องกงในหนังของเขาอีกเลย เสมือนว่าเขาได้กลายเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ไปอย่างเต็มตัว ไม่ใช่คนฮ่องกงอีกต่อไป ถ้าแค่นั้นมันยังเหยียบหัวใจของคนฮ่องกงไม่พอ พี่ใหญ่เฉินหลงยังตอกย้ำความเป็นคนทรยศในสายตาของคนฮ่องกง ด้วยการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์จีนซะเลย จะด้วยความจำใจเพราะถูกบังคับด้วยคดีความของลูกชายเจซีชานที่ดันไปถูกจับคดียาเสพติด ซึ่งมีโทษร้ายแรงในเมืองจีนเข้า หรือเพราะความหอมหวนเย้ายวนใจของเงินหยวนที่มีขนาดใหญ่โตกว่าเงินของฮ่องกงเป็นหลายร้อยเท่า แต่ในฐานะที่เติบโตมีชื่อเสียงขึ้นมาได้เพราะตลาดฮ่องกง เขาน่าจะมีวิธีแสดงออกที่ถนอมน้ำใจคนฮ่องกงมากกว่านี้ นอกจากนี้ยังมีข้อครหาเรื่องการไข่ทิ้ง กับการที่ไม่ดูดำดูดีลูกสาวที่เกิดกับเอเลนอึงอดีตมิสเอเชียแปซิฟิก กับการที่กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ ไม่แม้แต่จะยอมรับว่าแอตตาอืเด็กที่เกิดจากน้ำเชื้อของเขาว่าเป็นลูกสาวของตัวเอง ปล่อยให้เด็กคนนั้นต้องตกระกำลำบาก บางครั้งถึงกับไม่มีบ้านให้ซุกหัวนอน ในขณะที่ชายซึ่งเป็นเจ้าของน้ำเชื้อผู้ให้กำเนิดเธอนั้น ร่ำรวยมหาศาลจนติดอันดับโลก ถือว่าเป็นผู้ชายที่ใจร้ายใจดำอย่างถึงที่สุด โดยวัฒนธรรมของคนฮ่องกงนั้น ผู้ชายฮ่องกงจะมีความรับผิดชอบต่อลูกเมียสูงมากจากที่แอดได้สัมผัสมา แม้จะเลิกรากันไปด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม แต่พวกเขามักจะส่งเสียลูกเมียอย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง สมศักดิ์ศรีของความเป็นผัว ความเป็นพ่ออย่างน่าชื่นชม แต่กับสิ่งที่เฉินหลงทำกับลูกสาวตัวเองนั้น แม้จะชั่วดีที่ห่างยังไง แต่พ่อก็ไม่ควรให้เด็กที่ได้ชื่อว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองต้องนอนข้างถนนนะ สำหรับคนฮ่องกง วันนี้เฉินหลงไม่เหลือกิตติภูมิอะไรอีกแล้ว ซึ่งเขาก็คงไม่แคร์เพราะเขามีเงินหยวนกองเป็นภูเขาเหล่ากาไว้คอยเยียวยาจิตใจอยู่แล้ว เงินคือพระเจ้าเสมอ